สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋CHANNEL นะครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูบอนสีนะครับ ใบสวยนะครับ ลวดลายนะครับน้องสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากเลยล่ะครับผม สวยมากๆครับ ผมชอบมากเลยครับ สีเขาดูไม่เหมือนใครนะครับตั้งแต่ดูบอนมานะ ดูการ กระจายนะครับการกลัดสีนะครับ จะเป็นสีแดงอมชมพูนะครับท่านผู้ชม แดงอมชมพูนะ แล้วก็ สีเขียวนะครับผม ใบสวยจริงๆครับผม ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าน้องเขาชื่อว่าอะไรนะครับ สวยมากๆลักษณะ สีสันนะครับ แต่ว่าใบนี้ออกสีแดงครับ เป็นแดงเลือดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> แดงเลือดเลยนะครับ สองใบจะสีไม่เหมือนกันเนาะ ครับใบเมื่อกี้นี้จะออกสี แดงอมชมพูนะครับอันนี้แดงอมชมพูครับ ก็ธรรมดานั่นแหละครับเหมือนบอน ด่างนะครับบาง ต้นก็จะบางใบก็จะเป็นขาวบางใบก็เป็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เหมือนกันได้นะครับผมแต่ว่าใบเนี้ยสีแดงเข้มมากเลย แดงออกแดงเลือดเลยล่ะครับ <laughs> สวยมากครับผม น้องกำลัง โตนะครับกำลังจะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะสวยสวยจริงๆครับ ดูสิครับ เฮ้แต่ก็ ลายน่ารักลายน่าเอ็นดูนะ มองไปมองมาก็เหมือนลายตุ๊กแกนะครับ <laughs> เหมือนลายตุ๊กแกนะครับ น้องเขาเป็น ลูกไม้นะครับผมเป็นการผสมเกสรนะครับของบอนสีนะครับสวยๆนะครับ อ่าเป็นบอนสีพันธุ์ดีนะก็มาผสมกันแล้วเป็นลูกไม้ครับท่านผู้ชม ต้นนี้ได้มาจากอ่า ฟาร์มขวัญใจนะครับขวัญใจบอนสีนะครับผม สวยมากๆนะครับผม ผมรักมากเลยต้นนี้ ต้องขยายพันธุ์ก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะ ได้นะครับเดี๋ยวจะแบ่งปันแต่ว่าผมต้องขยายพันธุ์ก่อนนะครับดูสิครับ สวยจริงๆชอบมากเลยครับ สวยมากน้องกำลังเริ่มกลัดสีนะเดี๋ยวถ้าเวลาน้องเขากลัดสีเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ ว่าลูกไม้ต้นนี้ จะกลัดสีสวยขนาดไหนนะครับผม ดูสิครับ ใบนี้ มีทั้งแดงมีทั้งชมพูนะครับ แดงอมชมพูสวยมากเลยแต่ละใบไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันจริงๆครับ แต่ว่าสวยงาม ขอบคุณที่มารับชมจนจบคลิปนะครับก็เป็น บอนสีสวยๆนะครับ ลูกไม้นะครับ น่าหลงไหลนะครับผมตอนนี้ผมก็ กำลัง เปลี่ยนกระถางให้ลูกไม้เบบีเบบีนะหลายต้นเลย ครับผม ก็ที่ทำคลิปลงไปครับผม เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.